โอ้ย
ครับผม เจอกันอีก EP ที่2ครับผมของสวน อันนี้ปลูกอีหยังเนี่ยครับทั้งนี้
อันนี้กะเพรากับไม้ยืนต้นจะเป็นพวกไม้กินเฮาเนี่ยละอ้อยหวาย
อัน อ๋อ
มะขามเทศ
ครับนี่มะขามเทศเพิ่น
มะขามเทศไงอ้อย
อ้อย
ปลูกแซมทั้งนี้ก็จะมีเงาะ
นี่ครับอ้อย มีหอดเงาะพี่น้องเดี๋ยวยังไปเบิ่งน้ำเพิ่นครับกะเพราเด้อครับนี่พี่น้อง
กะเพรานี่ตัดขายอยู่นี่
นี่ตัดขาไว้ขายอยู่นี่
ถุงละ 150 บาท
ระบบน้ำเพิ่นก็ใส่ระบบสปริงเกอร์น้องอยู่สาหน่วยนั่นนะครับ ดูดขึ้นมา
อันนี้ก็จะเป็นบักพันขนุนแดงสุริยาแต่เหลืองปทุม
นี่ครับ มีขนุนพร้อม มีอันนั้นพร้อมตัวนี้ครับ
แดงใส่ต้มไก่
สมุนไพรพร้อมครับ
สมุนไพรใส่ต้มไก่เล็กน้อย
<laughs> ครับเป็นว่าสบายใจต้มไก่
นี่ก็จะเป็น
นี่ครับ
ขนุน
นี่มีขนุนพร้อมพี่น้องนี่
แดงสุริยา
แดงสุริยาเห็นว่านี่มีมะละกอ ใต้มะละกอนี่ที่เป็น
เอา
กะเพราครับฝุ่นยาวไปฝุ่นครับพี่น้อง อ๋อถูกเป็นตอนซ่อนเพิ่นเนาะครับ
นี่แล้วนี่ก็จะเป็นละมุด พันธุ์ใหญ่มาเลย
นี่ครับนี่บักละมุดพร้อมเพิ่นว่า
สองต้นอันนี้ลอง มะยงชิด
ยงชิด อ๋อ นี่ครับตะกี้ป้านี่เพิ่นปลูกกล้วยเนาะครับเนาะ
อันนี้ แมน
นี่เพิ่นกับพันมาเฮ็ด พืชผสมผสานเนาะครับตัวนี้ออกเอาตัวนี้เข้า นี่ครับกล้วยเพิ่นนอกกล้วยเพิ่น
นี่ก็เป็นเงาะ
นี่ครับ
อันนี้พันธุ์มัน
ต้นเงาะเพิ่นว่านี่
กำลัง เสียเดา
พี่น้อง เพิ่นมาเพิ่นสิมาสานต่อนี่แหละครับ ปุ่นเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเกษตรผสมผสาน
เงาะ
ดินงามอีหลีครับ
นี่ข้าวโพดนี่คือได้กินแล้วสิ้นเดือนข้าวโพดขาวแปดแถว
พี่ ข้าวโพดเพิ่นว่าข้าวโพดขาวพูนนะพี่น้อง
ปลูกเสริมไปกับกะเพรา
อยู่กับข้าวโพดก็มีกะเพราทั้งรุม ให้น้ำข้าวโพดก็ได้กะเพราพร้อมพี่น้อง นี่ครับ
บัดตอนนี้ก็สิเป็นแปลงไงบัดตอนนี้ผัก
ครับ
เพิ่งลงเมื่อวานนี่
พี่น้อง นี่ครับน้ำมันดูดมาไว้แต่ผสม ไว้แต่เสียดฮอร์โมนมองนี้ ตั้งเครื่อง
สองถัง หนึ่งถังหนึ่ง
พูดครับ ต้นมะละกอแถวนี้ ก็กล้วย เป็นเอาออก ตอนนี้สิปลูกหยังครับนี่เสีย
ลงนะครับบ้านพักผักซี่
ห้วยนี่ครับ
ผักซี่ไทยผักซี่ลาว
ลงแล้วครับนี่ผักซี่ไทยผักซี่ลาวเพิ่นว่า เบิ่งเอาพี่น้องพุ่น สุดแสงหูแสงตาพุ่นนะครับสวนเพิ่นพูนกำลังลง เฮ็ดหลายอีครับมีหอดภูเขา นี่ครับระบบน้ำเพิ่นครับเพิ่นเดินไว้แล้วเรียบร้อย เพิ่นก็สิหว่าน
หวานแล้ว
แล้วเนาะเสีย
เรียบร้อย
บานนี้จักมื้อเนาะได้เก็บผลผลิตนี่เนาะ
กับมันงอกอะนับอีก45 มื้อครับ
45 มื้อตลาดมีรองรับบ่ครับ
ทุก ไม่คันราคาแพงเอาหอดบ้านครับ
โอ้แสดงว่าตลาดเพิ่นสิดีแห้งครับพี่น้อง ก่อนสิมาปลูกนี่ได้เคยคิดเรื่องการตลาดอีหยังบ่ครับ
การตลาดมันแม่เขาขายประจำขามีขายอยู่แล้วครับเฮ็ด้ง่าย
โอ้ โอ แสดงว่าการตลาดนี่บ่ได้ยากเลยว่าแต่ผลผลิตขึ้นมา
บ่ได้ยาก แม่นว่าแต่มันผ่านให้เขาได้
<laughs>
ว่าแต่เฮ็ดได้
เบิ่งเอาเด้อครับ ผู้ใดจะเป็นแนวทางในการทำการเกษตรครับ ไอ้ความรู้สึกว่าเกษตรนี่เป็นตาดีบ่ครับเสี่ย
โอ๊ย เว้าพื้นคันบ่มีหนี้มีสินนี่ด้ามสิกินร้อยนี่สบายแหล้วครับ
โอ
ง่ายๆ
้
ถ้าฟลุกมาก็3 เดือนเงินแสนล่ะครับ
ห่วยแสดงว่าเศรษฐีย่อยๆเด้อครับนี่
พู้น
ผู้ใดว่าเฮ็ดเกษตรบ่รวยมาเบิ่งเอาเด้อครับ เนี่ยครับคลองหาดอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วครับผม นี่ครับ เบิ่งเอาพี่น้อง พี่
ก็ชัดแล้วเอานะ
เพิ่นเฮ็ดให้เห็นแล้วครับพี่ ผลผลิตเพิ่นเอาออกตลอดครับพี่
นี่สิ้นเดือนก็สิได้เก็บ
เดี๋ยวนี้ก็กะเพรา เดี๋ยวกะเพราแล้วก็สิเป็นข้าวโพด
กะเพราได้
นี่ครับผม
กดแบบแถวตัวนี้
นี่ครับ บัดนี้ความรู้สึกถามมาเฮ็ดการเกษตรนี่ มันต้องมีแนวใดนะครับ มีใจมักบ่จัง
มีใจมักล่ะครับ
บ่
สบายสบายบ่ต้องหยังมากมาย
อ๋อ อืม
ได้เมื่อยเราก็เซาห่มเนาะนอนห่มไผ่
แม่นแม่นแม่น
มีแรงก็ลุกขึ้นมา
เท่านั้นตัว
ยามมื้อแลงก็เอาผักไปขายเอาเงินพอตั่วได้พาข้าวแล้ว
ครับผม ถ้าฮ้อนก็เข้าห่ม
ร้อนก็พู้นแหล้วร้อนเข้าห่ม
<laughs> นอนเว้นอยู่ในห่มไผ่พุ่นครับ
นอนนอนวันพู้นแหล้ว หิวปลากันในสระพู้นล่ะดึกแหดึกเข้าไป
ครับพุ่น สาเพิ่นอยู่ทางซ้ายมือครับผม
นี่บ่ออีกลูกหนึ่งบ่อนี่สิปลานิลกับปลาข่อใหญ่หลาย
นี่ก็จะมีสาอยู่นี่ครับนี่
แล้วก็น้ำคลองพู้นสามหม้องน้ำระบบน้ำครับ
นี่ครับ ครับ ระบบน้ำเพิ่นดีแห้งครับวางแผน
เฮ็ดการเกษตรคือต้องระบบน้ำ
ครับ เอาถามนะครับ เสี่ยไอ้ระบบการเดินท่อนี่ครับ ผมใส่งบประมาณหลายปานใดเนาะครับนี่
พอซื้อไว้อยู่นี่ทั้งหมดมัน7
ประมาณ
ไร่ก็ประมาณแสนกว่าบาทครับ
7 ไร่แสนกว่าบาทเด้อพี่น้องเอ้ย
ไร่ละหมื่นซุมื้อนี้ท่อมันขึ้นครับถ้าเมมหน้าต่างก็
อันนี้เป็นเศรษฐกิจพอเพียงหรือเศรษฐกิจเหลือเฟือครับนี่
อันนี้พอเพียงครับ
<laughs> พอเพียงเนาะ
มันบ่ได้ลงทุนทีเดียวครับซื้อเล็กซื้อน้อยซื้อเทื่อละไร่
อ๋อมันเป็นจังซี่ครับพี่น้องเพิ่นลงทุนเทื่อเดียวแต่เพิ่นได้ระยะยาวเด้อพี่น้อง นี่ครับ
แต่เราก็บ่ได้ซื้อทีเดียวนะเราค่อยค่อยซื้อมาตัวใดพังก็เปลี่ยนเอา
ครับผม อ๋อ
เราบ่มีเงินหลายคือเขา
แม่นแล้วจัน
ซื้อเทื่อละไร่ละไร่ละไร่คุปีคุปีได้มาก็ซื้อมาไว้ซื้อมาไว้
ครับผม ครับผม
พู้นบ่อบาดาลครับมีเงินสิใส่โซลาร์เซลล์
ครับ เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งระบบน้ำเพิ่น EP ต่อไปครับผมถ้าซั่น EP นี้ก็จบส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะจังได๋ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับ เด้อช่อง YouTube กับ เฟซ ไอเพจ Facebook ครับผม Big Boot ดำทักคือกันนะครับผมฝากไว้นำเด้อครับเด้อถ้าซั่น ไอคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับผม สวัสดีครับเจีย
ครับ
ครับ